สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปในเรื่องของการปริ้นนะคะตัวอักษรหรือว่า เวลาที่เรามีการเขียน Font ออกมานะคะ บางท่านเวลาปริ้นออกมาแล้วเนี่ยตัวอักษรมันจะมีลักษณะเป็นทับซ้อนกันนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงพยัญชนะด้านบนมันจะซ้อนกันเนาะตรงนี้ค่ะเราสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยวิธีแก้ไขมีดังนี้นะคะ ให้เราเลือกในส่วนของ Plotter นะคะ หรือว่า Plot Name PDF ที่เราใช้งานอยู่นะคะ จากนั้นไปที่ Property นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกในส่วนของ Graphic นะคะ จากนั้นนะคะไปเลือกในส่วนของ Tool Type นะคะ Tool Type เสร็จแล้วก็เลือกอันแรกเลยนะคะ เป็น Tool Type Add Text นะคะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ แล้วก็กด Apply ไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราคลิกครอบ Windows ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้น Preview ดูได้เลยนะคะ ตรงนี้ตัวอักษรที่ทับซ้อนกันมันก็จะเห็นชัดขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะคะในส่วนนี้ด้วย